สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านตอนบ่ายๆนะครับ ตอนนี้ผมเขมชาติ ชาแนลนะฮะ นำท่านมาที่วัดแสนสุขนะฮะมา ชมไอ้ไข่นะฮะเนื่องจาก ใกล้วัน หวยรัฐบาลไทยออกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมีการจุดเทียนแล้วก็จุดธูปนะฮะขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่วัดแสนสุขนะครับ เดี๋ยวยังไงให้ FC ติดตามชมในคลิปนะครับ ว่าจะมีอะไรนะครับ อะไรให้รับชมนะครับ วันนี้มีแน่นอนนะครับ ติดตามด้วยนะครับ FC ทุกท่านครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ มีของดีแน่นอนครับวันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ นี่นะครับก็เป็น ไอ้ไข่วัดแสนสุขนะครับ มีผู้คนมา กราบไหว้บูชากราบไหว้อยู่นะฮะ นี่นะ เดี๋ยวผมจะส่อง โชคลาภให้ดูนะครับว่ามีไหมฮะวันนี้ สีเห็นกันนะครับ แล้วก็มี ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่า นี่นะฮะ นี่ครับก็มี ตรงนี้ด้วยนะครับ FC เห็นกันไหมครับ แล้วแต่โชคลาภนะครับ โชคมีลาภ ได้โชคได้ลาภฮะ นี่ถูกหวยรัฐบาลไทยได้ยิ่งดีนะรางวัลที่หนึ่งเนาะ แอดมินก็อยากถูกครับ ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยฮะ แต่ไม่รู้ว่า จะได้ไหมนะครับ ถ้าได้ก็เป็นโชคเป็นลาภของเรานะครับ นี่นะฮะ นี่เป็น แนะนำเคล็ดลับการแก้บนนะครับ นี่สิ่งที่ ท่านชอบนะครับ ใครชอบนะครับนี่ฮะ นี่แล้วแต่โชคแต่ลาภของท่านนะครับ ท่านใดที่มาเสี่ยงโชค หรือว่าธูปที่ผมถ่ายให้ท่านใดที่เห็นนะครับ ก็ขอให้มีโชคมีลาภสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ ขอให้ ไอ้ไข่จงดลบันดาลให้ FC ของผม มีโชคมีลาภนะครับ มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับ ถ้าใครชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ แล้วแต่โชคของใครของมันนะครับ แต่โชคแต่ลาภนะครับ ของใครของมันนะครับ ก็ไอ้ไข่นี่อยู่วัดแสนสุขนะครับ ตั้งสถานที่ตั้งอยู่วัดแสนสุขนะครับ วัดแสนสุขเขตมีนบุรีนะครับ นี่ก็เป็นคาถา บูชาไอ้ไข่นะครับ นี่ครับ ท่านมาบูชาได้นะครับ ใครจะมาแก้บนหรือว่าอะไรยังไงนะครับ มาแก้บนมาขอโชคขอลาภนะฮะ นี่คือเป็นช่องรับบริจาคนะ แล้วแต่ท่าน ตามกำลังศรัทธานะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะจุดธูปนะครับ ผมจะจุดธูปหนึ่งดอกนะครับ FC ทุกท่านนี่มีธูปอยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะจุดธูปว่าผมได้เลขอะไรนะครับงวดนี้นะครับ ติดตามรับชมนะครับ นี่นะครับ FC ทุกท่านนี้เป็นธูปที่ผมจุดนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่า มันจะมีเลขเด็ดอะไรมากนะครับตามรับชมกันนะครับ ที่ผมจะไปปิดทอง ที่ไข่นะครับ ตอนนี้ผมปิด ทองแล้วเดี๋ยวผมจะรอดูนะครับรอดูธูปที่ผมจุดไว้นะครับ เดี๋ยวติดตามรับชมนะครับ FC ทุกท่านครับ ผมก็จะร่วมบริจาคนะครับ นี่ บริจาคนะครับ ตอนนี้ผมรอธูปอยู่นะครับว่า จะได้เลขอะไรนะครับวันนี้ผมจะมีเลขเด็ดที่จุดจากธูปไปฝาก FC นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใกล้วันหวยออกแล้วหวยรัฐบาลไทยนะครับเดี๋ยวติดตามรับชมได้นะครับ นี่ครับตอนนี้มี เห็นเลขอะไรครับตอนนี้ฮะ นี่ฮะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่ครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับตอนนี้ลุ้นกันนะครับ FC ทุกท่านครับ นี่เรามาส่องดูนะครับ49อะไรไหมครับท่านผู้ชมครับ แล้วแต่โชคแต่ลาภของท่านนะครับ นี่49นะฮะ เดี๋ยวลุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่โชคแต่ลาภของท่านนะครับ49อะไรครับท่านผู้ชมครับ49อะไรครับ498หรือเปล่าครับ นี่นะครับ498นะครับ แล้วแต่ โชคของ FC นะครับ นี่ครับเป็นธูปของผมที่จุดออกมาในวันนี้นะครับ ใช่ไหมฮะ498ไหมครับ นี่ฮะ498นะครับ ลองเสี่ยงโชคกันดูนะครับ FC ครับ ซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับ นี่ครับ ที่ผมจุดวันนี้นะครับ น่าจะเป็น498นะครับ498นะครับ ครับผมสำหรับ FC ที่ติดตามชมในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านมีโชคมีลาภ รับโชครับลาภ ด้วยกันนะครับ ลองไปหาซื้อลอตเตอรี่ดูนะครับ นี่นะฮะลองซื้อดูนะครับ แล้วแต่โชคแต่ลาภของใครของมันนะครับผม หาซื้อดูนะครับ498ครับ ครับผม FC ทุกท่านครับสำหรับวันนี้ผมได้มาทำคลิปที่ ไอ้ไข่วัดแสนสุขนะครับผมมาจุดเทียนแล้วก็มากราบไหว้ขอโชคขอลาภนะครับ ถ้าใครชมคลิปนี้ผมขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคมีลาภทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมช่องเขมชาติ ชาแนลขอ ปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ